สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ อุกาสังข้าพระเจ้าจะขอ น้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุลี นมัสการขึ้นเหนือเสียน เสียโร ดด้วยดวงจิตเปรมปรีพระโมทมโนสา ทั่วทุกทิศทาน ขอพระเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาสโมสร ให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการขออายุวันขวัญยืนสรรพสิ่งอันตรายใดๆอย่ามากายเสียในวัน นี้นะ พระนมหันนมัสการประสานเนื้อกล่าว ไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์กูอัศวะทั้งคุณอากาศคุณอัคระอักษรไทยไหว้พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณีเจ้าทางไหว้แม่ย่านาง ที่อยู่ในป่าใหญ่ ไหว้พระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณี แม่คงคาแม่อัคคีแม่จงเสด็จลงมาเสียในวันนี้
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่นเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าของพันดูเหมือนจันยามค่ำเรือนผมงามน้องหน้าแล ละแลละเล่นแตรตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นภาพแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน แตร เล่นแตรแลละแลละเล่นแตรแลละแลละเล่นแตรละแลละแลละเล่นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นภาพแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาใจหมอแคนบ่ถึงเจ้า
นะครับพี่ดิโลกออนไลน์นะครับสสอำเภอเมืองนะครับขึ้นมอบรางวัลให้เลยนะครับสสอเมือง
ค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของชุดสตอเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในโอกาสนี้ขอนำ
นะครับ เมื่อมีโหลามีโหมาก็มีโหลานะครับอ่านะครับ โอ้นะครับสวยงามทุกท่านนะครับ ขวดนี้ขอได้ไหม นะครับสอเมืองนะครับอำนวยการงานสร้างจัตุรัสทุกท่านครับเลยทีเดียวครับ นะครับ ครับเรียนเชิญครับท่านใดท่าน ประสงค์ชยถาวรวงศ์ครับนายแพทย์ทรงรู้นะครับ ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานแสดงมุทิตาจิตวันวานที่พากเพียรวันเกษียณที่ภาคภูมินะครับ
อาจารย์มนูญทองยินดี รองแพทย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝ่ายการแพทย์ คุณดิลก อ่อนวัฒนา คุณคุณดิลก อ่อนลาก็อาจารย์ คุณสาธิต อาจารย์มิ่งมิตรรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร รอง หัวหน้างานหัวหน้า ตึกหัวหน้ากลุ่มงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับท่านเข้าสู่ มหกรรมการแสดงมุทิตาจิต ท่านผู้เกษียณในวันนี้นะครับ ใน วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญ ที่ของของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์วันหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องมีขึ้นนะครับแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าในเดือนกันยาเนี่ยจะต้องมีแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ได้จัดกิจกรรมนะครับได้จัดกิจกรรมไปอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการมอบของที่ระลึกนะของที่ระลึกแก่ผู้เกษียณนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญวันนี้เชิดชูเกียรติคุณของท่านได้หมดแต่ว่าเราก็สามารถแสดงได้ส่วนหนึ่งที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ในใจพวกเราตลอดไปนะครับระยะเวลาหกสิบปีถามว่านานหรือเปล่านะครับนานไหมนะครับในทางกายภาพนะครับดำเนินชีวิตแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขจะเร็วมากนะครับเพราะช่วงที่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนักจะช้าหน่อยนะครับผมได้ยินผู้เกษียณไม่ว่าจะเป็นถามว่าหกสิบปีเนี่ยนานท่านซึ่งเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ท่านทำงานอย่างมีความสุขตอนนี้หลังจากเกษียณไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับหลังจากหกสิบปีนี้นะครับซึ่งอาจารย์ชูศักดิ์ได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้นะครับว่า ท่านได้รับโชคดีที่เกษียณไปก่อนแล้วก็ปลัดกระทรวงทุกคน นั้นคนที่ยังอยู่โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยนะฮะตั้งตั้งแต่อาจารย์ไกรสุขนะครับซึ่งจะถูกจี้แล้วก็จะจี้พวกเราต่อไปนะครับแต่ว่าท่านท่านได้นะฮะ ก็แต่ว่าอาจารย์คงไม่เดือดร้อนนะครับ อาจารย์อาจารย์อรรถพรจะจี้ว่าท่านไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงหรือว่าไปดูกายกรรมเปลี่ยนหน้าที่เฉิงตูซึ่งเป็นต้นฉบับหรืออาจารย์มนูญนะครับซึ่งท่านกล่าวว่าท่านละพวกโลภโกรธหลงนะครับแล้วก็ละบุหรี่นะฮะละ สุรานะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยได้แอบชื่นชมท่านมานานแล้วไม่ใช่ตั้งแต่ท่านก่อนเกษียณนะครับแอบชื่นชมนะครับนับต่อเวลาต่อไปเนี่ยนะฮะหกสิบปีเนี่ ท่านก็จะอยู่อย่างสบายท่านจะไปตีกอล์ฟกับอาจารย์ อาจารย์ชูศักดิ์นะฮะหรือกับเครือข่ายแล้วก็ที่สนามไหนก็ได้นะครับก็ ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์จะทำได้ในแง่ของเช้าเช้าอาจารย์จะใส่บาตรทำวัดสวดมนต์ได้อย่างสบายนะก็ สามารถไปเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทุกท่านผมสังเกตว่ามีสุขภาพดีนะครับสามารถเดินทางได้ดีอาจจะไปชมธรรมชาติเช่นไปปีนภูกระดึงเหมือนกับที่ผมใฝ่ฝันอยู่นะฮะขนาดไม่มีคลินิกก็ยังไม่มีเวลาไปนะท่านท่านก็สามารถไปได้นะครับในเวลาอีกหกสิบปีที่เหลือของท่านนะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับเรามีพิธีกรคู่ขวัญอยู่สองคู่นะครับก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะขอมอบ เอ่อ เอ่อเวทีคืนให้ท่านซึ่งท่านจะเป็นผู้กำกับกิจกรรมมหกรรมการแสดงมุทิตาจิตเชิดชูเกียรติคุณความดีของผู้เกษียณขอบคุณครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดงานแสดงมุทิตาจิตวันวานที่พากเพียรวันเกษียณที่ภาคภูมิขอกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าในส่วนวิทยากรประจำนแพทย์ทรงคุณวุฒิที่กรุณาให้เกียรติมากล่าวแสดงมุทิตาจิตเมื่อเกษียณอายุราชการนะคะ ขอเชิญในลำดับถัดไปนี้จะนำทุกท่านเข้าสู่ การแสดงชุดที่สองของที่จะสืบสานวัฒนธรรมของความเป็นไทยเรานะคะ
ครับ
การแสดงชุดนี้ควบคุมการฝึกซ้อมโดย
พี่นิสาชนชื่นชอบนะครับพี่นงรัก กีรติ
ลีลีกีรติกูล
ครับ
ค่ะ
อำนวยการสร้างโดยครับ
คุณอมรรัตน์ คุณพิพัฒน์นะคะ รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลค่ะ
ครับ ท่านทำอย่างไรถึงอยู่ ปฏิบัติหน้าที่จนถึงทุกวันนี้ได้นะครับ
ดิฉันนายแพทย์ยิ่งรักษณ์ ของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดง
เพชรบูรณ์เป็นเวลาหลายสิบปี พร้อมกับงานที่พิเศษสุดแห่งค่ำคืนนี้ วันวานที่พากเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านแรก นายแพทย์ชูศักดิ์ เอื้อวิจิตรพจนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อายุครบ หกสิบ ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ท่านเกิดที่กรุงเทพมหานคร ประวัติครอบครัว ท่านได้สมรสกับแพทย์หญิงอัชพร เอื้อวิจิตรพจนา มี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานเด่นของท่านคือ ได้นำพาองค์กรผ่านการ
ของวันวานที่พากเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิของผู้เกษียณอายุราชกา ทั้ง สิบเอ็ด ท่านค่ะ
ครับได้ทำให้เรารู้จักเพชรเม็ดงามแห่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอีกหลายๆท่านนะครับคุณอุ้ม
ค่ะและทุกท่านที่ยึดถือแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติงานคือทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็มีใจมุ่งมั่นรักในวิชาชีพการทำงานของตนเองนะคะ
ครับคุณอุ้มและระดับต่อไปนะครับแขกผู้สำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับคุณอุ้ม
ค่ะท่านผู้มีเกียรตินะคะอีกหนึ่งท่านซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเรา
ครับ
ระดับจังหวัดนะคะท่านนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติท่านนายแพทย์สาธารณสุข
นะครับท่านนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้ขึ้นกล่าวแสดงมุทิตาจิตนะครับได้
หลายท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องชาว โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านนะครับ ก็ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสได้มากล่าวมุทิตาจิตเนื่องในโอกาสการเกษียณอายุราชการ ซึ่งปีนี้เนี่ยถือว่า เป็นการเป็นวันงานที่ที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ และก็ทีมงานอีก เกือบ ยี่สิบ คนนะฮะที่เกษียณอายุราชการพร้อมกันนะครับ ผมเอง รู้จักอาจารย์หมอชูศักดิ์ตั้งแต่สมัยผมเป็น extern นะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ปีหก เรียกว่าจริงๆก็เป็นเหมือนลูกศิษย์ของอาจารย์หมอชูศักดิ์นะครับ ตอนมาฝึกงานนะมาฝึกมาเรียนตอนอยู่ปีหกที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ แล้วก็สองปีที่ผ่านมาก็โชคดีที่ได้มา ทำงานร่วมกับท่านอีกนะครับ ซึ่ง ทุกคนที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์หมอชูศักดิ์เนี่ยก็จะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท ความตั้งใจ ความตรงไปตรงมาโปร่งใส ของการทำงาน ของอาจารย์หมอชูศักดิ์นะครับ ซึ่งนำพาให้โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ผ่าน เอช เอ นะครับถึงสองครั้งสองรอบ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ที่พร้อมที่จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยนะครับ อยู่ที่นี่สองปีนะครับ สมัยที่ยังเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอยู่ที่ตากก็ได้มีโอกาสมานิเทศงานในในนามของทีมนิเทศของเขตนะครับ ก็ได้รู้จักท่านนะครับ ได้รู้ ถึงความตั้งใจการทำงานของท่าน โดยเฉพาะการพยายามที่จะพัฒนาระบบส่งต่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ดีนะครับ แล้วพอมาเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านนะครับ และในโอกาสที่ทั้งสองท่านเกษียณอายุราชการนะครับ รวมไปถึงท่านผู้เกษียณอีกหลายท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับหลวงพระบารมีแห่งพ่อขุนผาเมือง โปรดช่วยดลบันดาลให้อาจารย์หมอชูศักดิ์ อาจารย์หมอมนูญ และผู้เกษียณทุกท่านตลอดไปถึงครอบครัวได้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีกำลังใจ มีกำลังสติปัญญาที่จะดูแลพวกเราและทำสิ่งดีๆเพื่อประเทศชาติสืบไปครับ สวัสดีครับ
ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านผอไกรนะ เอ่อครับ
สำหรับท่านนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าท่านเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
เก่งทั้งศาสตร์และศิลป์มีความสามารถในหลายด้านและก็จบปริญญาแบบเยอะแยะมากก็เป็นอีกหนึ่งโชคดีของ จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เราได้ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ค่ะ
ครับผม
ในโอกาสนี้ค่ะเชิญทุกท่านพักนะคะแล้วก็ฟัง พี เอช Band ของเราไหมคะในช่วงนี้
พี เอช Band นะครับจะมาบรรเลงเพลงต้อนรับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับ
กับจังหวะรำวงใช่ไหมคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ
นะครับ
พี เอช Band ค่ะ
สนุกพิรม โลกชมโลกรักทุกคนสมัครฝากไมตรี
ลำร้องเพลงลำลำลำเฮฮาดาวประสงค์สนุกหลากหลายยวนวิญญา ทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีรื่นรม เพลงบาเพลงบาเพลงบาก็มาสุขใจใจ รักชื่นชมอารมณ์สุข
ร้องเพลงรำรำรำเฮฮาดาวประสงค์สนุกสนานยวนวิญญา รมณ์ เพลงคราวคราวสุขสมกับสมสุขสนุกพิรม ดู โลกชมโลกรักทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีชื่นชม เอ่ยพระเอ่ยพระเอ่ยพระ สุขใจใจรื่นรม ชื่นชมอารมณ์สุข ร้องเพลงรำนำได้รำเฮฮาดาวประสงค์สนุกสนานยวนวิญญา รมณ์ คราวสุขสมกับสมสุขสนุกพิรม ดูโลกชมโลกรักทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีชื่นชม เอ่ยพระเอ่ยพระเอ่ยพระ ใจใจ ชื่นชมอารมณ์สุข